Guten Morgen ค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้จะพามาดูหมอกตอนเช้าๆบ่ต้องแปลกใจเป็นหยังคือตื่นเช้าเพราะว่า ต้องตื่นมาอาบน้ำดื่มกาแฟแล้วก็ไปโรงเรียนค่ะใส่ชุดวอร์มเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าหนาวเดี๋ยวเราจะมาเปิด หน้าต่างค่ะเดี๋ยวกลับกล้องเลย พามาดูสายหมอกยามเช้าเยอะมากๆเนี่ยค่ะเห็นหมอกขาวๆนี่ อันนี้ก็เป็นระเบียงหน้าบ้านนะคะนี่ หมอกเยอะมากมองไม่เห็นอย่างเลย เพราะว่าเข้าช่วงฤดูใบไม้ร่วงอะค่ะอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็น แล้วฝนก็ค่อนข้างที่จะตกบ่อยค่ะ นี่เห็นบ่มองขึ้นไปสูงๆพุ่นมีแต่สายหมอกละอองหมอกทั้งนั้นเลยนะคะนี่ แล้วอากาศก็ค่อนข้างที่จะเย็นเลยนะคะช่วงนี้ เนี่ยค่ะ ก็เลยต้องใส่เสื้อ กันหนาวนะคะ ใครที่สุขภาพร่างกาย บ่ค่อยแข็งแรงหรือว่าแข็งแรงแล้วก็ดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะเฮ็ดร่างทำร่างกายให้อุ่นค่ะดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะเข้าช่วงฤดูหนาวแล้ว หากเพื่อนที่อยู่เมืองไทยก็อยู่ในช่วงฤดูฝนก็ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ สายหมอกยามเช้านี่ก็จะเป็นระเบียงนะคะที่เห็นระเบียงหน้าบ้าน สายหมอกหนาเลยค่ะเพื่อนนะ มองอีหยังบ่เห็นเลยจ้า สภาพอากาศวันนี้ หนาวมากๆจ้ะ